ในด่านนี้น่าสนใจว่า End of the Earth เนี่ย จะเริ่มที่ถนนหรือว่า ชายทะเล ถนนดิ
เอาเริ่มตั้งแต่แรกครับพี่
มันมีให้เลือกนะ เราเข้าจากถนนแล้วกัน
เอาเหรอ
เพราะว่าเรานั่งรถมา สองหน่อ
เจียมเจียมเจียมอีกแล้ว มองหน้าด้วยโคตรเก่าอะ
<laughs> นั่งไม่เผื่อแผ่ โอ้โห ด่านอะไรวะเนี่ย เก็บกระสุน กระสุนกด R ค้าง โอเค พร้อมยังพ่อหนุ่ม
ไป
ดูขวาเนี่ยปะ โอ้โห เรามาทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ยที่แล้วแม่งอย่างกว้าง
เข้าประตูขวามาเอิร์ธ
เข้าพี่ประตูขวาปิดเอ้ยลืมเอาที่ส่องมา โอ้ ซ้ายขวาเลยพี่
โอเค เคลียร์ห้องนี้ก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวผมดูประตูนี้ให้
โอ้โห my god
เยอะเหรอ
ยังไม่ได้ดู ห้องเก็บของ เคลียร์
เคลียร์ครับไปไม่ต้องเปิด เอ๊ะได้ยินเสียง
ที่เปิดประตูเข้าไป เคลียร์ข้างใน
เสียงคนพี่ในบ้านนี่แหละบ้านไง
ใจเย็น มีประตูข้าง มีประตูหน้านะ ตรงที่พี่อ่ะ มีสองประตูนะ ชั้นบนชั้นสอง
นี่ นี่ประตูหนึ่งนี่
เราจะเข้าฝั่งนู้นใช่ไหม
ได้
โอเค กำลังตามไป
ประตูเปิด
เปิดซะด้วย
Down on the ground now! Get on the ground now!
หลังประตูหลังหลังช่องพี่ มีช่องหนึ่งที่เดินผ่านไปคนหนึ่ง
โอเค ล็อก ล็อก ช่องละ
Police! Suspect down, requesting Thames.
นี่ไง
Put your hands up! Let me see those hands! Hands on your head, do it now!
โอ้โห ล่วง แหม ยังสไลด์มาอีกนะ
เอ้าเข้ามาฝั่งนี้ได้เลย
ใช่
Suspect is down, requesting Thames.
ใส่สูทผูกไทซะด้วย
โอเค ชั้นสอง อย่าโผล่ อย่าเพิ่งโผล่ อย่าเพิ่งโผล่ วิ่งไปละวิ่งขึ้นไปละ
โอเคครับ
ชั้นสองมีคน
เราดูก่อน
หามัน
ดูทางผมดูทางไกลอยู่
อือหือ บรรจุ
ล่วง
เจอไหม ล่วงแล้ว
ดูทางไกลอยู่พี่
confirm
โอ้โห
ล่วง ซ้ำ
เลือดเย็นเจีย ทางขวาหนึ่ง ได้ยินเสียง
ขวาหนึ่ง โอเคพี่ล็อกทางนี้ไว้แล้ว
ห้องทางขวาเคลียร์
ไหลเข้าไปนะ โอเคเจอพี่
<laughs>
ล็อกบันไดเรียบร้อย
โอเคครับ มันมีอีกประตูหนึ่งพี่
มีอีกนี่หว่า เสียงยิงอัดมาเนี่ย ข้างบน ข้างบนข้างบน
โอเค
เคลียร์ข้างล่างก่อนเคลียร์ข้างล่าง
ห้องด้านขวาเคลียร์
โอเค ข้างบนมีแน่นอน
มีประตูหน้าเลย
ระวังด้วย
หน้าบ้านเคลียร์
โอเค
ขึ้นชั้นสองเลยไหม
ขึ้นเลย
ยิงอัดแก๊สใส่ก่อนไหมเอ้ยยิงแฟลช
ล่วง สวย
อืม
แปด
แฟลชแล้ว
ไปพี่ขึ้นมาละ
ผมดูผมดูซ้าย ก็คือ
อืม ระวัง
โอ้
ล่วง
ประชาชนหนึ่งห้องทางขวา
พลเรือน เสียงวิ่ง อืม
Suspect is deceased. Requesting trailers.
เอาลูกซองเป่าข้างหลังเลยเหรอ
Copies all. Proceed with your mission.
บ้านนี้ลูกซองเป็นหลักเลยพี่
อืม
อ๋อ เว็บพนันออนไลน์ ห้องเคลียร์
ต้องเคลียร์โอเค
พลเรือนห้องทางซ้าย
นี่ชั้นสามหมดวะเนี่ย
ใช่พลเรือนห้องทางซ้าย
ไป ล็อกชั้นสามอยู่
Turn around and stay still.
โอ้โหคุณยายผมขอโทษ
ยายตัวประกันเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
One civilian detained.
มี กล่องแพทย์เต็มเลย เพื่อความปลอดภัยนะยายนะ
Great work. Keep going.
อืมโอเค เคลียร์
<laughs>
มีประตูหนึ่ง ชั้นล่างมีประตูหนึ่ง
Lead to TOC. We have a dead suspect here.
การเลย
Talk to element.
เรียบร้อย
Entry team.
โอเค
ขึ้นเลยนะ
ข้างล่างมีประตูข้างล่างมีประตู อ่ะไปเลย
แปดแล้ว วับวับวับ เฮีย
ไม่มีเว้ย
โอ้มีทางมาพี่
เฮ้ย มีทางลงทางแยกนี่ตรงพี่เนี่ย
ผมก็มี
โอเค งั้นไหลเข้าไปเลย
น่าจะมาประจบกัน เฮีย เงียบ
โอเค
Element to TOC. Collecting.
เดี๋ยวดูภารกิจแป๊บนึง
จาก
cover ช่วยชาวบ้านโจรหมดแล้ว โอเคหาชาวบ้าน
คือจอหมดแล้ว
โจรหมดแล้ว ชาวบ้านไปไหนวะเนี่ย
เห็นคุณยายคนเดียว
ลงไปชั้นล่างแล้วนะพี่อะ
ชั้นสองนะ
<laughs>
โอ้นอกบ้านเคลียร์
มีอีก มันมันมีอีกห้องหนึ่งนะยังไม่ได้เปิดเนี่ย
ห้องไหน
Talk. One suspect is down and alive.
นอนอยู่บันไดสองคนเนี่ย
Entry team to TOC.
เก็บก่อน
We have one suspect down.
ปืน
ปืนมันไปไหนวะ
อ๋ออยู่นู่น
อ๋ออยู่บันได เอ๊ะ เจอไหม
ไม่เจอ ได้ยินเสียงอยู่แต่อยู่ไหนไม่รู้
ห้องน้ำเหรอวะ
โอ้ยมันเปิดประตูนี้ได้ด้วยเหรอ
เปิดเข้าไปดิ
มันเปิดประตูมันเปิดประตูตู้ได้ด้วยอ่ะพี่
อ๋อ <laughs>
แต่ว่าแอบอยู่ในนี่แน่เลยประตูตู้เนี่ย
อืมเอาลองดู ไม่มี
ปล้นก่อนไปเลยอะไม่รู้แล้ว
Get down!
อืม
ไม่ใช่พี่เอง อยู่ไหนเอ่ย
ชั้นล่างสุดแล้วนะ
หรือว่าอยู่ข้างนอกวะทีนี้ มันเดินไปยังไงวะเมื่อกี้ ออกมาข้างนอกแล้ว
ผมก็มาแล้ว
โอ้โห ประตูหลัง ที่อยู่โรงจอดรถนะ
ผมอยู่หลังบ้าน
นี่ไง
Get down! I want to see hands!
เจอแล้ว
เด็กครับ
I have to cuff you for our safety.
ปะโถพ่อหนุ่ม อืม ป้าจริงเชียว
แต่แล้วแหละ
Civilian is standing by for trailers.
เรียบร้อย
T O C reporting.
ปะโถย
Copy, entry team. Notifying trailers.
ยิงกัน
Entry team, stop violating your R O E.
ตายพอดี
ลบห้าสิบไปแล้ว ลบห้าสิบแล้วเมื่อกี้
เหรอ ตายแล้ว
T O C to entry team. Copy that. Put 'em on safe and
หน้าแดงเลยอะ โดนพริกไทย กูจอบ
มีด่านยากกว่านี้ไหม นี่ไง
ลบไปแล้ว
<laughs> นี่ไง
ลบไปอีก
<laughs>
โอ้ว้า